ลมหนาวครับหวัดดีครับพบกับลุงเดียทีมหลังบ้านนอนอุ๋งอิงนะครับ เดือนมืดดาวโลกเลย เดินสำรวจกับเสียโดสักรอบ ก่อนนอน พรุ่งนี้ทีมงานรถตู้นะครับก็เดินทางกลับนะครับแต่ไม่รู้ถึงต่อใด ไม่รู้ถึงเวลาป่าใด เดินสำรวจกับเสียโดสักรอบแล้วก่อนนอน ลมหนาวกับอาบน้ำสักตูมแล้วก็นอน ไม่ไหว คืนนี้ต้องนอนหัวค่ำแล้วครับ เดินสำรวจสักรอบ ลมแรงครับวันนี้ลมแรงมากๆ ช่วงกลางวันไม่มีลมแล้วนะครับ แต่พอเริ่มป่านนี้เริ่ม มีลม แรงด้วยครับ คนที่เขาชอบอากาศหนาวที่ว่าเขาอุตส่าห์ยึดงานนะครับปักป้อนไปเที่ยว ไม่รู้เขาชอบกันแบบไหน ลุงเดียคนหนึ่งจะยอมกับลมหนาวนี้ครับอากาศหนาวๆนี้ สู้ไม่ได้ ไม่ไหว วันนี้เสียโดไม่มา ก็เดี๋ยววิ่งนำหน้าลุงเดียไปเลย ไม่รู้เดินไปไหนเลย เด็กๆก็รับกันแล้ววาสนาก็รับแล้วเนาะ ลมหนาวแบบนี้วัวก็ยอมครับ ยอมสู้ไม่ได้ เดินสำรวจสักรอบ ก่อนนอน บรรยากาศดีสวยงามตามท้องเรื่อง สองตัวนี้ก็นอนแล้ว บรรยากาศยามเย็นเย็น ไม่เย็นอย่างเดียวกับลมด้วย ถ้าคนใต้ก็เรียกว่าอากาศเย็น เพราะคนใต้ก็ไม่รู้จักความหนาวครับ อากาศหนาวไม่มีนะครับทางใต้ มีแต่อากาศเย็น เพราะฝนตกครับ โอ้ พระจันทร์สวย ท้องฟ้าแจ่มใส เดินเล่นๆกับอากาศดีครับก่อนนอน แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะลมแรง นี่ถ้าไม่มีลมจากบรรยากาศช่วยพอดีครับ ไม่ถึงกับเย็นมาก ไม่ถึงกับหนาวมาก แต่มันติดกับมีลมนี่แหละ สู้ไม่ค่อยได้ จากไกลน้อยนอนยัง สวยเลยครับพอต้มตรงนี้ตึง พอได้เดิน ชมบรรยากาศ เดินในร่างกายอบอุ่นครับ แล้วอาอาบน้ำแล้วก็นอนหัวค่ำที่ไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้ให้หมู่ได้เจอพี่สาวแล้ว คืนนี้น้องเล่นอยู่ที่เชียงคานนะครับ จังหวัดเลย เมื่อก่อนลุงเดียก็ไปบ่อยครับ เชียงคาน ภูเรือนะ ภูเรือภูเรื่องแล้วก็อะไรนะ ที่ว่าเป็นชายแดนก็เรียกอะไรสามเหลี่ยมทองคำ จำไม่ได้เลยครับหน้าในโรงเรียนไป เมื่อก่อนมันจะมี รีสอร์ทที่ว่าไปทำงานพักประจำนะครับก็จะ อยู่แต่แถวมหาลัย ออกนอกเมืองไปนิดนะ จังหวัดเลย วันนี้ไม่เดินนะเสียโดนะ อากาศหนาวเหมือนกันครับแถวนั้น จังหวัดเลย ภูเรือภูเรื่องภูกระดึง นะครับพวกนี้มันจะติดเขต กดแก่นเขตชัยภูมิ ครับ น้ำหนาวเมื่อก่อนนะครับลุงเดียไปเที่ยวบ้านเพื่อน น้ำหนาวอยู่ด้านล่างภูกระดึง ครับสมัยนั้นเดินขึ้นไปเที่ยวภูกระดึงเดินจากทางล่างนะครับ ทางน้ำหนาวเนาะ เดินขึ้นไปได้ ไม่ถึงห้าโล ยอม ไม่ไหวครับขึ้นเข้าดิ่งๆเลย ว่าเข้าบ้านเราสุดแล้วทุกภูกระดึงเงินยอม ถ้า เอฟ ซี เคยไปเที่ยวจะรู้ครับ เดินกันเหนื่อย แต่เขาก็จะมีที่พักนะเป็นจุดๆให้นะครับพักเหนื่อย แต่จะสุดยอดครับ แต่ถ้ามีโอกาสก็ครั้งหนึ่งก็ น่าไปครับ แต่ลุงเดียไปสองสามครั้งแล้วครับไม่เกิดขึ้นถึงสุดเลยครับ <laughs> ต่อยทับก้อนทุกที่ <laughs> ยอม เมื่อก่อนมีเพื่อนมีปักพวกอยู่ที่นั่นนะครับ บ้านเพื่อนบ้านปักพวกก็อยู่ติดแต้วๆกับบ้าน อันนั้น เออันนั้นบุญนาค เพราะว่าเขามีมีมีหลาย มีบ้านอยู่ที่นั่น ก็ขี่รถผ่านบ่อยครับหน้าบ้านก็ ภูกระดึง อำเภอน้ำหนาวนี่รู้สึกว่าจะติดมาทางฝั่งชัยภูมิเลยนะครับ อำเภอน้ำหนาว มันจะติดขอนแก่น ติดเลย ตั้งแต่ว่าชายแดนโรงเรียนจำไม่ได้คือคือเคยไปเจอเสื้อหนาวเคยไปเจอผ้าห่มผ้านวมนะครับ เยอะแยะเลยครับ เขาเรียกไอ้นั้นก็เรียกสามเหลี่ยมทองคำหรือว่าอะไรเลยไม่รู้จำไม่ได้เลยครับ ตั้งแต่ลงหลางแต่ลงหลางมาก็จะเป็นฝั่งเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์กับ เอฟ ซี คงรู้จักดีกับแหล่งท่องเที่ยวมีอะไรบ้าง เสียโดนำหน้าไปแล้วครับตะกี้เขานึกว่าลุงเดียเดินไป <laughs> เดินไปออกนอกถนนก็เลยวิ่งไปก่อนครับ นี่ก็ตามมาแล้วครับเดินไปหลังบ้านเลย ลุงเดียเดินไปรอบแล้วก็เลยขี้เกียจเดินตามเขาไป เอาครับก่อนนอนนะครับคืนนี้นะครับกาเนี่ย เดินเล่นๆออกกำลังกายสักรอบ อบอุ่นร่างกายก่อนอาบน้ำเข้านอนครับ ด้านล่างนี้มีไฟนะครับแต่ว่าไม่ได้เปิด เปิดแต่ด้านหน้าครับ กับด้านล่างไว้ดวงนึงครับนางงามเนาะ เพราะมันไม่ได้มีอะไรกับที่นี่ ไม่ต้องเป็นห่วงกับ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่ว่าเออ ใส่ไม่ติดไฟรอบบ้านไว้นั่นมันนี่คือที่นี่ไม่ได้มีอะไรนะครับ จอดรถ ค่ากุญแจไว้ก็ยังไม่ให้ครับที่นี่ มันเสียโดนำหน้าแล้วครับ เอาสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมติดตามช่องลุงเดียนะครับช่องเล็กๆทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิง ป้าวันทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงแล้วก็ เบาตูนตองปูนแบน้อยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าข้ามโฆษณานะครับ กดไลค์ครับราตรีสวัสดิ์คืนนี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม